ดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับคุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อใหญ่ครับ
ครับผมวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรครับ
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเงาประหลาดในห้องครับ
เงาประหลาดในห้องมันเหตุการณ์เป็นยังไงครับพูดให้ผมฟังหน่อยครับ
คือเป็นอย่างนี้นะครับ วันนั้น
คืนนั้นเออ
คืนนั้นผม นอนอยู่ในห้องนะครับ นอนกับเพื่อน4-5 คนครับ
อืม
นี้ห้องก็เปิดหน้าต่างไว้ครับ แต่เรื่องไม่ได้เกิดบนหน้าต่างนะครับ คืนนั้นผมนอนอยู่ ผมรู้สึกแปลกๆบรรยากาศมันวังเวงมากครับ แล้ว ผมรู้สึกกลัวมากเลยทีนี้ผมได้ยินเสียงดัง ปึ้ง แต่ผมไม่ได้ยินครับ เพื่อนเล่าให้ฟังครับว่ามันมีเสียงดังครับอันนี้ผมตกใจกลัวครับโอ้โหผมกลัวสุดขีดไปเลย ตอนนั้นผมไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรบนหลังคาครับ ผมได้ยินเสียงอะไรบนหลังคา ผมรู้สึกกลัวมาก ทีนี้ผมได้ยินเสียง แก๊ก แก๊ก แก๊กครับ ไม่ใช่เสียงอะไรครับ เสียงพัดลมมันเพื่อนกดสายครับ แล้วมันหันไม่ตรงครับ
อืม
อันนี้ยังไม่เข้าเรื่องนะครับ
ครับผม
เข้าเรื่องเลยครับ
ครับ
ผมนอนอยู่นะครับ ผมเห็นเงาดำๆยืนอยู่ปลายเตียง
ไอ ที่นอนอยู่มันมืดไหมครับ
มืดครับมืดมากครับ แต่ ผมพอมองเห็นได้ครับ
อ๋อ
คราวนี้
มันเป็นเงาลางๆใช่ไหมครับ
ครับเงาดำๆลางๆครับ อยู่ที่ปลายตีนผมครับ
อ๋อ
นี้ผมตกใจครับ ผมลืมตาขึ้นมาผมตกใจครับ ผมกลัวสุดขีดเลยครับ ผมรีบวิ่งไปเปิดไฟครับ ผมเห็นเต็มๆเลยครับ
ครับผม มันเห็นอะไรครับ
ราวตากผ้าคำตากไว้ปลายตีนผมครับ
ล็อกล็อกล็อก ไอ้ตั้มเมื่อกี้